Have fun with Thai สนุกสนานกับภาษาไทย
Good morning, everyone. Welcome to Have Fun with Thai. I'm Pen Pichaya Pengsi Murhanen from Center of Thai for Foreigner, Faculty of Humanities, Naresuan University. สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการสนุกสนานกับภาษาไทย ดิฉัน เพ็ญพิชยาเพ็งศรีมูฮาเน่น จากหน่วยการสอนภาษาไทยสำหรับชาวต่างชาติ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ Today is the 26th episode already. This program was designed for foreigners who are interested in developing their Thai language. Our episode today will talking about thanking in Thai. วันนี้รายการได้นำเสนอเป็นตอนที่ 26 แล้วนะคะ รายการนี้ออกแบบสำหรับชาวต่างชาติที่ต้องการเรียนรู้ภาษาไทย ได้ฝึกฝนและพัฒนาตนเองเกี่ยวกับภาษาไทยค่ะ ตอนที่ 26 จะนำเสนอเกี่ยวกับการกล่าวขอบคุณในภาษาไทย When you have to say thank you, Thai people have many ways of speaking. It depends on the situation and the person. เมื่อจะกล่าวคำขอบคุณ คนไทยมีวิธีหลายอย่างขึ้นอยู่กับสถานการณ์และบุคคลค่ะ People who are close to each other or they have the same age or status, we would say ขอบใจ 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 ถ้าพูดกับผู้ที่สนิทสนมกัน เด็กหรือผู้ที่มีอาวุโสน้อยกว่า จะใช้ว่า ขอบใจ For example ยกตัวอย่างเช่น When kids help their parents to do something, the parent will say ขอบใจ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อลูกๆช่วยพ่อแม่ทำงาน หรือช่วยทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง พ่อแม่จะพูดว่า ขอบใจ กับลูกๆ When speaking to those who are more senior or those who are not very close to each other, often say ขอบคุณ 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 ถ้าพูดกับผู้ใหญ่หรือบุคคลที่เสมอกันแต่ไม่สนิทสนมกัน จะใช้คำว่า ขอบคุณ For example ยกตัวอย่างเช่น When you go to buy something, the seller would say ขอบคุณ when receiving the money. เมื่อไปซื้อของ แม่ค้ารับเงินจากลูกค้า จะกล่าวคำว่า ขอบคุณ When speaking to an elder and would like to show more respect, we would say ขอบพระคุณ and ไหว้ ถ้าพูดกับผู้ใหญ่และต้องการแสดงความอ่อนน้อมยิ่งขึ้น จะใช้คำว่า ขอบพระคุณ และจะยกมือไหว้ด้วย For example ยกตัวอย่างเช่น When teacher give you the present, you should ไหว้ and say ขอบพระคุณ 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 Now you know how to say ขอบคุณ ขอบพระคุณ ขอบใจ Say thanks in Thai. I hope this episode can help strengthen your knowledge about Thai language. ขอบคุณข้อมูลจากราชบัณฑิตยสภา Thank you for having me. ขอบคุณและสวัสดีค่ะ